ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียครับ นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักนะสวีเดนนะครับผมวันนี้ก็สิมา มาฝอย <laughs> นะครับอัน สิบอกหยังล่ะไอ้บ่าวเดียวสิประกาศนะครับว่าอัน เสื้อผ้านะครับเสื้อที่บ่าวเดียใส่อยู่นี่ล่ะเป็นแบบ เสื้อเรืองแสงเนาะที่บ่าวเดียเคย เคยไลฟ์สดสมัยเฮ็ดงานโรงงานนะครับ ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ช่องนี้นะครับก็สิเคยฮู้ก็สิเคยเห็นนะครับว่าบ่าวเดียเคย ไอ้ขายเสื้ออยู่เนาะ ซึ่งตอนนั้นบ่าวเดียขายตัวละสองร้อยบาทนะครับเป็นเสื้อเรืองแสงเด้อผ้าคอตตอนแบบดีเลยพี่น้องอันนี้ก็ใส่มาแต่พุ่นเห็นบ่นี่ก็ยังใส่จนฮอดซุมื้อนี้ บ่แม่น สามสี่ ปี <laughs> อ่ะนะครับก็ตัวละสองร้อยบาทแต่ว่ามันหันมีสองไซส์ มีไซส์ M กับ L นะครับ มีไซส์ M กับ L ไอ้ไซส์ L นี่มันก็สิซ้ำบ่าวเดียใส่อยู่นี่มันก็สิเป็นแบบ อกสี่สิบสี่นะมันเป็นอกสี่สิบสี่ ก็ถ้าคนใหญ่หลายก็ใส่บ่ได้ นะครับ เอาเอาแบบท่วมๆท่วมๆ <laughs> อ่ะนะครับส่วนเบอร์ M ก็คนปกติทั่วไปหุ่นบางร่างผอมนะครับใส่เบอร์ M ได้นะครับ ตอนนั้นบ่าวเดียขายตัวละอันสองร้อยนะครับ สองร้อยแล้วก็ค่าส่งต่างหากนะครับ บัดนี้นี่ บ่าวเดียสิมาเป็น ขายแค่ นะครับ ตัวละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทส่งต่างหาก นะครับไม่รวมส่ง เดี๋ยวสิพ้อกันในไลฟ์สดนะครับจากสองร้อยนะครับเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเด้อพี่น้อง นะครับเดี๋ยวอาจสิเป็นไลฟ์สดแต่ว่ายังบ่ยังบ่ระบุวันที่แน่ชัด นะครับยังบ่บ่แน่ใจว่าสิอันมื้อใด เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นเสื้อ แล้วก็สิมีอีกหลายตัวอยู่นะครับบ่าวเดียสิขายแบบโละราคาเลย นะครับ ราคาต่ำกว่าทุนนะครับบางตัวก็เอาทุนคืน เนาะพี่น้องเนาะ อันผู้ใดอยากได้เสื้องามๆไปใส่อุดหนุนซอยบ่าวเดียแหน่เด้อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนบ่าวเดียสิไลฟ์นั่น ก่อนบ่าวเดียสิไลฟ์ขายนั่นบ่าวเดียก็สิเฮ็ดคลิปบอกอีกเทื่อนึง นะครับว่าอัน สิไลฟ์มื้ออื่นเด้อจั่งซี้นะสมมุติสมมุติบ่ทันแม่นมื้ออื่นดอกนะครับ ก็เดี๋ยวสิสิบอกอีกเทื่อนึงว่าสิไลฟ์ตอนใดนะครับช่วงเวลากี่โมงนะครับก็ให้ อัน เอฟ ซี มาดามหน่อยแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวเดีย เอฟ ซี ช่องนี้ทั้งเบิดเลยนะครับพากัน เข้ามาอุดหนุนบ่าวเดียเด้อนะครับผมเอาให้มันเบิดเนี่ย นะครับส่วนลายเนี่ย ส่วนมันมันมีลายอิหยังแน่นี่ มันมันหลายลาย มันหลายลายเพราะว่าอัน ตอนนั้นน่ะบ่าวเดียเอามาลายละสองไซส์ลายละสองไซส์สองไซส์ มีแบบเป็นร้อยๆลายเลยบ่าวเดียก็เลือกเอาแบบลายที่ว่าบ่ ลายทั่วไปบ่บ่ดุดันหลายบ่เป็นตาย้านหลายหยังประมาณเพราะมันมันก็มีหลายลายเนาะหลายลายหน้าผีลายนั่นลายนี่ อ๋อนั่นล่ะ ซุมเด็กแว้น มันก็มีหลายลายมันก็จั่งจั่งซี้นี่เห็นบ่มันก็เป็นลายผีกะโหลกจั่งซี้ ด้านหลังก็สิเป็นแบบว่าอันนี่จั่งซี้ เห็นบ่ มันก็เป็นตาย้าน <laughs> มันเป็นตาย้านตอนใดเป็นตาย้านตอนที่แบบว่าพอเรา อัน ห้อยเสื้อไว้จั่งซี้ ห้อยเสื้อไว้หรือว่าใส่นอนจั่งซี้ พอเราปิดไฟมานี่มันเป็นแสง มันเป็นแสงมันเป็นตาย้าน นะครับมันก็เลยแบบว่าอั่น เป็นตาย้านนั่นล่ะ <laughs> นะครับมันก็สิมีลายน่ารักนะครับลายน้องหมาน้องแมว ก็เดี๋ยว เอามาให้เบิ่งคละๆกันไปเพราะว่าอันตอนบ่าวเดียลงมาเนี่ยบ่าวเดียลงอย่างละสองตัว นะครับลายละสองตัวสองไซส์ บัดนี้คนซื้อไปเขาก็ซื้อผมคิดว่าแต่ว่า คิดว่าจะให้เขาซื้อไปเป็นเสื้อคู่ นะครับเสื้อคู่ เอา เอ็ม หนึ่ง แอล หนึ่ง จั่งซี้นะ บัดใดได้เขาเอาไปตัวเดียว <laughs> จั่งซี้ ครับผมก็เลยเหลือแบบบางเทื่อก็ ลายละโตจั่งซี้นะ อ่ะก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับว่าสิมีอันเสื้อตัวใดแหน่ลายใดแหน่นะครับแล้วก็สิมีชุดเดทชุดนั้นชุดนี้โอ้ยหลายอยู่พี่น้องบ่าวเดียขายแบบราคา ถูกกว่าตลาดแน่นอนบอกเลย นะครับ ใครไม่เข้ามาดูพลาดบอกเลยนะครับผม นะเดี๋ยวบ่าวเดียเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือก่อน นะครับเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมสถานที่ อันเตรียมอุปกรณ์การแพ็คต่างๆนะครับไปรื้อเบิ่งก่อน <laughs> มันขาดเหลืออิหยังแหน่ นะครับอาจจะแบบลูกค้าสั่งปุ๊บผมก็สิได้แบบแพ็คให้เลยยังยังประมาณนี้นะ นะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในในไลฟ์ขายของช่องฮักบ่าวเดียฮักนะสวีเดน นะครับผม เดี๋ยว จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นเมื่อไหร่วันไหนช่วงเวลาไหน นะครับโอเคเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาประกาศส่ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ